ลำดับการแสดงต่อไปนะครับจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีนะครับในชื่อชุดการแสดงที่มีชื่อชุดว่าระบำชุดไทยพระราชนิยมนะครับระบำชุดไทยพระราชนิยม ในส่วนของการแสดงชุดนี้ก็ถือว่าอลังการเป็นพิเศษจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีนะครับท่านผู้ชม นะครับที่มาจาก ทั่วทุกสถาบันก็ต้องรอชมว่าจะสุดยอดนะครับสักแค่ไหนสุดยอดเพียงใด ในชุดของการแสดงนี้นะครับถือว่าอลังการแล้วก็จัดคัดสรรมาโดยพิเศษ รวมถึงเสียงดนตรีการไล่ลำประกอบนะครับที่ถือว่าสุดยอดนะครับในช่วงนี้ก็คงจะพร้อมนะครับในการแสดงของมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีนะครับชุดการแสดงระบำชุดไทยพระราชนิยมเสียงปรบมือดังๆให้กับการแสดงจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีครับ
พัตราภรณ์เรื่องนาม งามพิลาส คือชุด พระราชนิยม สม สมัย พระราชดำริ ราชินี เสีย ชาติไทย ประทานให้ แต่งในงาน การพิธี ไทยเรือนต้นคมคำแบบลำลอง งามผุดพองสิ้นไม้สดใสสี เสื้อคอกลม เนียนแนบ แยบยนดี กระดุมมีห้าเม็ด เกตตระการ ไทยจิตลดาผ้าไหม ยก ดอกเด่น กำหนดเป็น ชุดกลางวัน นั้นภูมิฐาน เสื้อแขนยาวยกขอบคอ พอประมาณใช้ในงานท่านผู้ชายแต่งเต็มยศ ไทยอมรินทร์และวิไล ใช้ยามค่ำ ผ้ายกทองแก้มกำคำสวยสด เสื้อแขนยาวดุมลอย พลอยงามงดอลงกด สร้อยธนิม ประพิมพัน ไทยบรม พิมานงานเต็มยศ เกียรติปรากฏระบินนา ม งามสัน เสื้อแขนยาวยกคอ พอดีกันเฉิดฉายชัน เครื่องประดับ ระยับมือตา ไทยจากกรีห่มสบายเปิดไหล่ขวา งามตรึงตาพาชมชิด สิเนหา ผ้ายกทองจีบหน้านางอย่างเยื้องมา ปั้นเน่งหน้าพรายเพลิดประเสริฐดี ไทยดุสิต วิจิตร บรรจงนัก สวมเสื้อปัก เลื่อมลาย พราวพรายเสียผู้สาจีบแก้มประดับมือ ทับสวงมณีใช้ในงานพิธี มีสายสะพาย ไทยจักรพรรดิผ่องผุด พิสุทธิ์ยิ่ง สบายทิ้งปักรุ่งรวงช่วงเฉิดฉายห่มทับไว้ แนบเนื้อ สร้อยสะพายดูคมคายครามีงาน การพิธี ไทยศิวไลยสวมยกทองทาบทับเสื้อ งามอาเครือลำยอง พอง ชวี ห่มผ้าปัก ลวดลายแยบคายดีงามสุดที่จะพันนานา ศิวไลย สตรีไทยทั้งมวลเอ่ยล้วนรำลึก สำนึก พระกรุณาธิคุณเอ่ยวิบูลย์สมัย ยามนุ่งห่มสมพัก เอกลักษณ์ผ้าไทยประกาศไกลก้องลา ทั่วสากล
ระบำชุดไทยพระราชนิยมนะครับจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี แม่นะครับเมื่อได้ชมชุดการแสดงเมื่อกี้นะครับเราก็ได้เห็นถึงชุดไทยนะครับตามแบบของพระราชนิยมอย่างสวยสดงดงามนะครับ ชุดการแสดงต่อไปนะครับจากมหาวิทยาลัยศรีประทุมนะครับ หลังจากเมื่อวานนี้เราได้ชมไปนะครับได้รับความรู้สื่ออะไรมากมายหลายอย่างนะครับในชุดพุทธวจนะวันนี้ก็มาอีกเช่นเดิมนะครับ พร้อมที่จะแสดงให้กับสายตาชาวโลกทุกท่านที่นั่งอยู่ตรงนี้นะครับ ได้รับชมกันในช่วงนี้นะครับขออนุญาตได้เตรียมสถานที่นะครับเพราะว่าเมื่อวานนี้นะครับถือว่าเป็นการแสดงที่ถือว่าเป็นละครนะครับแบบพุทธวจนะจริงๆนะครับสื่อนะครับทางด้านพุทธศาสนาให้เห็นโดยแท้จริงนะครับผมจะบรรยายไม่หมดเพราะว่าสิ่งที่ท่านจะได้รับชมในช่วงต่อไปข้างหน้านี้นะครับ จะเป็นสื่อที่บรรยายแทนผมนะครับโดยสุดยอดนะครับเมื่อวานนี้ต้องต้องตบมือประมาณยี่สิบสี่ชั่วโมงให้เลยนะครับถ้าตบได้จริงๆนะครับต้องถือว่าเป็นการแสดงที่ เรียกว่านำสื่อทางพุทธศาสนานะครับคำสอนขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้านะครับมาเป็นข้อคิดคติเตือนใจบางข้อที่ไม่รู้นี่นะครับ เราจะได้รู้ในวันนี้นะครับมาวันนี้นะครับ จากมหาวิทยาลัยศรีปทุมบอกว่ารูปแบบเข้มข้นกว่าเมื่อวาน นะครับต้องรอชมกันว่าจะเป็นแบบไหนเช่นไร นะครับ ก็ประชาสัมพันธ์อีกรอบหนึ่งนะครับถึงนะครับสถาบันทุกสถาบันนะครับที่ เข้าร่วมสถาบันใดที่จะส่ง รายละเอียดการแสดงสคริปต์รวมถึงผู้ฝึกซ้อมผู้ควบคุมนะครับก็ให้มาส่งได้ที่พิธีกรเพื่อที่จะได้ประชาสัมพันธ์นะครับออกทางเครื่องเสียงให้นะครับเป็นลำดับต่อไปนะครับหลายๆมหาวิทยาลัยก็ส่งรายละเอียดการแสดงแล้วนะครับว่าจะแสดงอะไรบ้างนะครับก็จะเป็นการดีในการช่วยพิธีกรด้วยบางครั้งนึกคำพูดไม่ออก <laughs> ก็ก็จะพูดตามสคริปต์นะครับที่ท่านได้ส่งมาเนี่ยนะครับ การแสดงผ่านไปประมาณสี่ชุดการแสดงนะครับ สามถึงสี่ ชุดการแสดงเมื่อกี้นี้นะครับก็ถือว่าสุดยอดนะครับสุดยอดมากโดยการจัดงานศิลปะอุดมศึกษาศิลปวัฒนธรรมอุดมศึกษาครั้งที่สิบสี่โดยมหาวิทยาลัยมหาสารคามเป็นเจ้าภาพนะครับศิลปะวัฒนธรรมเป็นนะครับสิ่งสำคัญที่อยู่คู่กับชาติไทยเป็นสิ่งที่บ่งบอกถึงเอกลักษณ์ของชาติไทยอยู่แล้วนะครับโดยเฉพาะศิลปะวัฒนธรรมแต่ละภูมิภาคแต่ละท้องถิ่น นะครับทั้งสี่ภาคนะครับของประเทศไทยในวันนี้สถาบันที่ท่านสังกัดอยู่ไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือกลางนะครับใต้แล้วก็อีสานนะครับทั้งสี่ภาคนะครับอาจจะรวมอีกทั้งสองภาคก็คือตะวันออกตะวันตกนะครับเข้ามาร่วมด้วยนะครับก็ถือว่าเป็น การนำศิลปะมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์นอกห้องเรียนกันนะครับเช่นการแสดงหลายๆชุดนะครับที่มาจากภาคเหนือภาคกลางภาคใต้ที่ทางภาคอีสานนะครับเช่นพิธีกรยังไม่เคยเห็นก็ได้มาพบในวันนี้นะครับถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะครับที่จะได้รับชมนะครับซึ่งศิลปะวัฒนธรรมที่จะถูกถ่ายทอดออกมาโดยเยาวชนคนเก่งนั่นก็คือนิสิตนักศึกษาแต่ละสถาบันนะครับที่จะเป็นกำลังหลักของชาติที่จะช่วยพัฒนาชาติในด้านของศิลปะวัฒนธรรมต่อไป หลายๆท่านนะครับได้ เล็งเห็นนะครับโดยเฉพาะท่านผู้บริหารนะครับของท่านของสำนักงานคณะกรรมการอุดมศึกษานะครับหรือว่าสกอนะครับท่านก็ให้นโยบายเกี่ยวกับการส่งเสริมศิลปะวัฒนธรรมอยู่แล้วนะครับโดยเฉพาะการจัดงานในวันนี้นะครับงานศิลปะวัฒนธรรมอุดมศึกษานะครับโดยจัดขึ้นเป็นทุกทุกๆปีนะครับครั้งนี้ก็จัดมาเป็นครั้งที่สิบสี่นะครับปีหน้านะครับเราครั้งครั้งที่สิบห้านะครับเราไปเจอกันอยู่ที่มหาวิทยาลัยพายัพนะครับเป็นเจ้าภาพในการรับช่วงต่อการจัดงานศิลปะวัฒนธรรมอุดมศึกษาครั้งที่สิบห้ามาปีนี้มาเที่ยวสารคามนะครับปีหน้าไปที่มหาวิทยาลัยพายัพกันไปเที่ยวนำศิลปะวัฒนธรรมไปเผยแพร่ดีๆนะครับหลายๆท่านนะครับอตอนนี้ตื่นเช้ามาอากาศสดใสนะครับ วันนี้ก็ไม่หนาวจนเกินไปเพราะไม่ได้เปิดแอร์นะครับ เมื่อวานนี้ก็ถือว่าภาคเช้านี้ก็บรรยากาศหนาวอยู่นะครับแอร์ตกใส่หัวอาจจะเป็นหวัดได้นะครับ ก็พยายามรักษาสุขภาพโดยเฉพาะค่ำคืนนี้นะครับให้ทุกท่านได้สนุกสนานอย่างเต็มที่ กับ สุดยอดหมอลำจากมหาวิทยาลัยมหาสารคามเมื่อคืนนี้จากราชภัฏ นะครับ เมื่อคืนจากราชภัฏเลยนะครับ คืนนี้เราก็มาพบกับมหาลัยเจ้าภาพนะครับที่จะแสดงให้ท่านได้รับชมกัน นะครับที่เวทีลานอาเซียนนะครับ